เทคนิคการใส่แหวนเสริมดวงชะตาประจำวันเกิด ใส่ยังไงให้ปัง วันนี้ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนที่ใจร้อนมีทักษะในการพูดนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเป็นผู้นำนะคะ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันนี้นะคะ ควรจะสวมแหวนที่ทำมาจากทองคำเงินหรือว่าหยกนะคะ สำหรับผู้ชายนะคะ ควรสวมแหวนมือขวาโดยนิ้วที่สวม ก็คือนิ้วชี้หรือว่านิ้วกลางนะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมนะคะในเรื่อง ของอำนาจบารมีค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ ควรสวมแหวนที่มือซ้ายโดยสวมที่นิ้วกลางหรือว่านิ้วนางนะคะ ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จและก็เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เขาว่ากันว่าคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนช่างเจรจาพูดเก่ง เป็นคนโกรธง่ายแต่ว่าหายเร็วนะคะ ดังนั้นการสวมแหวนที่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันนี้ก็คือการเลือกแหวนที่มีลักษณะบาง หัวแหวนไม่ใหญ่มาก นอกจากนี้นะคะ ควรเลือกแหวนที่ทำมาจากหินสี เงินนาคโลหะ หรืออาจจะเป็นโลหะผสมชนิดต่างๆ ก็ได้ตามแต่สะดวกนะคะ แต่ถ้าหากสวมแหวนที่ประดับด้วยเพชรสีเหลืองไข่มุกบุษราคัมก็จะยิ่งเสริมดวงชะตายิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ให้เน้นสวมแหวนที่มือข้างขวาโดยสวมที่นิ้วชี้และนิ้วนางเท่านั้นนะคะ ก็จะส่งผลดีส่งเสริมดวงชะตาให้เจริญก้าวหน้านะคะสำหรับผู้หญิงนะคะ ก็ควรที่จะสวมที่มือซ้ายโดยสวมที่นิ้วกลางนิ้วนาง หรือว่านิ้วก้อยเท่านั้นนะคะ จะส่งเสริมใน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีคนนับหน้าถือตา มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูด้วย และสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำตามความฝันของตนเองเป็นอย่างมากนะคะ เป็นคนทำอะไรคล่องแคล่วว่องไว ดังนั้นแหวนที่ ควรใส่นะคะ ควรมีลักษณะหนาหัวแหวนค่อนข้างใหญ่ ตัวเรือนของแหวนทำมาจากวัสดุใดก็ได้นะคะ ก็จะดีทั้งหมด แต่หากหัวแหวนเป็นอัญมณีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันอังคาร เช่นไข่มุกสีชมพูโรสควอตซ์นะคะ ก็จะยิ่งเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ควรจะสวมแหวนที่มือขวาโดยสวมที่นิ้วชี้นิ้วกลางก็จะช่วยส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ก็ควรจะสวมแหวนที่มือซ้ายโดยสวมนิ้วชี้หรือนิ้วกลางนะคะ ก็จะช่วยให้แคล้วคลาดและก็ปลอดภัยด้วยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็จะมีความอดทนสูงนะคะ เป็นที่รักได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่อยู่เสมอนะคะ การสวมแหวนของคนที่เกิดวันนี้นะคะ ควรสวมแหวนที่มีขนาดพอดีนิ้วไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไปนะคะ หัวแหวนควรประดับด้วยรัตนชาติ มรกตหรือหยก โดยการขึ้นรูปให้มีทรงเป็นรูปเหลี่ยมต่างๆ จะช่วยเสริมดวงชะตาอย่างยิ่งสำหรับตัวเรือนของแหวนนะคะ ควรทำจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติ เช่นหยก ทองหรือเงินเป็นต้นนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ควรสวมแหวนที่มือขวาโดยสามารถสวมได้ทุกนิ้วยกเว้นนิ้วก้อยเพียงนิ้วเดียวที่ไม่ควรสวม เพราะจะทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆติดขัดตลอดเวลาชีวิตจะไม่ราบรื่นนะคะ และสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ควรสวมแหวนที่มือซ้ายโดยสามารถสวมได้ทุกนิ้วยกเว้นนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เป็นคนฉลาดซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา มีความเป็นผู้นำชอบออกคำสั่งให้ผู้อื่นตาม ดังนั้นนะคะ แหวนที่เหมาะกับผู้ที่เกิดวันนี้ ควรเป็นแหวนที่ตัวเรือนแหวนทำจากวัสดุที่เป็นทอง ทองคำขาวหรือว่าเงินนะคะ และมีลักษณะใหญ่กว่านิ้วมือเล็กน้อยสำหรับหัวแหวนควรประดับอัญมณีที่เป็นมงคลตามวันเกิด ได้แก่โกเมนสีส้ม โอปอหรือแซฟไฟร์สีส้มเป็นต้นนะคะ แล้วก็ควรเลือกชิ้นที่มีแสงส่องเป็นประกาย จึงจะดีค่ะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ควรสวมแหวนที่มือขวาโดยสามารถสวมได้ทุกนิ้ว ยกเว้นนิ้วโป้งและนิ้วก้อยเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ควรจะสวมที่มือซ้ายนะคะ สามารถสวมได้ทุกนิ้วก็จะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้เจริญก้าวหน้าในทุกด้านเลยค่ะ และสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เขาว่ากันว่าคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว ช่างฝันจินตนาการสูง อ่อนหวาน มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมากนะคะ อีกทั้งยังเป็นคนเจ้าสำอางหลงไหลในศิลปะ ดังนั้นแหวนของคนที่เกิดวันนี้นะคะ ควรจะเป็นแหวนที่มีลักษณะเป็นคลื่นๆทำจากหินทองคำหรือเงินนะคะ และมีหัวแหวนที่มีสีสันสดใส หรือว่าประดับด้วยอัญมณีประจำวันเกิดได้แก่เพทายสีฟ้านะคะ เพชรสีหรือ สีน้ำเงิน เช่นไพลินเป็นต้นนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ควรจะสวมที่มือขวานะคะ โดยสามารถสวมได้ทุกนิ้วเลยนะคะ ยกเว้นนิ้วก้อยที่ไม่ควรสวม เพราะจะทำให้มีปัญหาเล็กๆน้อยๆติดขัดตลอดเวลาชีวิตก็จะไม่ราบรื่นนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ ควรจะสวมแหวนที่มือข้างซ้าย โดยสามารถสวมได้ทุกนิ้วจะส่งเสริมให้ดวงชะตารุ่งเรืองหน้าที่การงานดี พบเจอแต่เรื่องดีๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ไม่ควรสวมแหวนซ้อนกันมากจนเกินไปนะคะ เพราะจะส่งผลให้ความรักมีปัญหาในเรื่องของมือที่3หรือว่ารักซ้อนซ่อนเงื่อนได้นะคะ และอันดับสุดท้ายนะคะก็คือคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เขาว่ากันว่าเป็นคนที่ยึดมั่นในความคิดของตนเอง แล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของตนเองเป็นอย่างมากเลยนะคะ อีกทั้งยังเป็นคนเงียบขรึมคิดมาก โมโหร้าย ดังนั้นเนี่ยควรที่จะสวมแหวนที่ทำมาจากเงินทองคำหรือหินและก็มีขนาดใหญ่กว่านิ้วเล็กน้อยนะคะ ในส่วนหัวของแหวนควรประดับด้วยหยกดำโอนิกแซฟไฟร์สีม่วงนะคะ หรือว่ารัตนชาติที่มีสีเข้มนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ก็ควรจะสวมแหวนที่มือขวาโดยสวมแหวนนิ้วนางและนิ้วก้อย ส่งเสริมการงานให้เจริญก้าวหน้านะคะ สำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ควรจะสวมแหวนที่มือซ้าย โดยสวมแหวนนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วนาง ก็จะส่งเสริมให้ดวงชะตารุ่งเรืองในทุกๆด้านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตรงกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับอัญมณีประจำวันเกิดทั้ง 7 วันนะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะว่าแพรต้องขอตัวนะคะ ไปเลือกอัญมณีประจำวันเกิด มาใส่บ้างแล้วนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ